สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องเปรี้ยว Channel เนาะค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เก้าโมงแล้วค่ะท่านผู้ชมเปรี้ยวก็จะเก็บอันทำความเรียบร้อยนะคะอีกสิบห้านาทีลูกค้าจะมา มาเบิ่งกันเลยนะคะว่า ในวันทำงานเปรี้ยวเฮ็ดอีหยังแน่นะคะ คลิปนี้เปรี้ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่า การมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะ ถ้าเฮาเหงานะคะต่อจากคลิปที่แล้วค่ะอันถ้าเฮาเหงาเฮาก็หาเพื่อนนะคะหาเพื่อนคุยแล้วก็หากิจกรรมทำแล้วก็ หาอาชีพทำค่ะขอให้มีอาชีพทำนะคะก็จะทำให้เฮาอ่ะได้ค่าขนมแล้วก็ มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนค่ะการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเป็นเรื่องที่เหงาแล้วก็คิดถึงบ้านนะคะ มีหลากหลายอย่าง ที่เฮ็ดให้เฮา อยากกลับบ้านแต่ถ้าเฮาอยู่ได้แล้วก็เฮามีอาชีพทำ ก็จะเป็นอีหยังที่ดีสำหรับเฮาเลยนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะว่าเปียวเฮ็ดอีหยังอยู่หม้องทำงานนะคะ อันดับแรกนะคะเปียวเข้ามาในร้านนะคะเปียวก็จะจัดความเรียบร้อยผ้าบนชั้นนะคะและเปียวก็จะมา ทำเก็บผ้าตรงนี้แล้วก็จะปูเตียงนะคะท่านผู้ชม นี่คืออาชีพของเปียวนะคะ ค่ะ เปียวก็จะปูเตียงนวดนะคะ นี่ผ้าที่เปียวซักมาค่ะเปียวก็จะเอามาเก็บพับรีดเรียบร้อยนะคะแล้วก็วางไว้บนชั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ดูเป็น ความเป็นระเบียบแล้วก็สะอาดสะอ้านเวลาลูกค้าเข้ามานะคะลูกค้าเขาก็จะได้เห็นว่าเขาเปลี่ยนผ้า หลังจากที่เปียวปูผ้าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เปียวก็จะใส่ ผ้านี่ปูทับอีกทีนึงนะคะ ผ้าขนหนูผืนน้อยเนี่ยนะคะที่เอาไว้เช็ด เช็ดมือเช็ดเท้าแล้วก็เช็ดหน้าลูกค้านะคะ เดี๋ยวก็ จะมาพับ นะคะ เป็นสิ้นน้อยๆนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามสบายตานะคะ ลูกค้าเขามา มานวดเขาก็มาผ่อนคลายแล้วก็ มาพักผ่อนสมองนะคะเขาเข้ามาเขาก็อยากเห็นอหย่างที่สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ ผ้าพื้นน้อยแบบนี้นะคะ เปียวใส่กับลูกค้าคนหนึ่ง หัว หรือว่าหนาหนึ่งผืนแล้วก็ เท้าอีกสองผืนค่ะ เพราะไปพับเป็นน้อยๆแบบนี้นะคะเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้ว นะคะเดี๋ยวก็จะวางไว้ให้เขาดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เพื่อความสวยงามนะคะ นี่แหละค่ะคือ วันทำงานของเปียวเนาะค่ะหลังจากที่เปียวปูผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเปียวก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะว่าในร้านเปียวต้องเก็บทำความต้องทำความสะอาดอีหยังแน่แล้วก็ ก็จะมีถังน้อยๆอย่างนี้นะคะเอาไว้ในห้อง เวลาที่ลูกค้า ใส่กระดาษทิชชู่หรือกระดาษชำระอย่างนี้นะคะเปียวก็หรือว่าเปียวนวดหน้าให้ลูกค้ามันก็จะมีขยะไว้ข้างในให้ลูกค้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างเพื่อที่จะให้ ลมเข้ามาในร้านให้ร้านรู้สึกอันโล่งสบายนะคะก่อนที่ลูกค้าจะมานะคะแล้วก็พัดลมเนี่ยค่ะเปียวก็จะเปิดนะคะ ให้ในร้านเนี่ย รู้สึกเย็นสบายก่อนลูกค้าจะเข้ามานะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะลูกค้าจะรู้สึกว่าร้อนนะคะ แล้วเนื่องจากว่าเปียวหยุดเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นบ่คะ ในร้านก็อาจจะมีฝุ่นมีอย่างเขาก็มาทำความสะอาดมาเฮ็ดอย่างให้เรียบร้อยจังซี่นะคะแล้วโดยเฉพาะที่เปียวขายของพวกชาพวกขนมขบเคี้ยวหรือหยังสินะคะ ก็จะมีฝุ่นเกาะอยู่ตามนี้นะคะเปียวก็ต้องมาปัดตามชั้นนะคะสี่ชั้นนะคะ นะคะเปียวก็ต้องมาปัดทำความสะอาดบนชั้นนี้ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เตรียมตัวดื่มกาแฟหรือว่านั่งพักนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าของ อ่า รู้สึกผ่อนคลายก่อนที่จะรับลูกค้าเข้ามาเนี่ยค่ะนี่คือการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกเนาะค่ะการทำงานของเราก็จะเป็นระบบระเบียบแน่แล้วก็คือเปรียวหาอิหยังเฮ็ดน่ะแหมค่ะเพื่อที่จะให้เราบ่รู้สึกว่างรู้สึกเหงานะคะ อ่าสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่เนาะค่ะเนาะหรือว่าไผที่บ่ทันได้มีงานหรือบ่ทันได้มีอาชีพ อาชีพหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาชีพนวดเนาะค่ะก็ลองหาไว้เนาะค่ะก็เป็นค่าขนมข้าวต้มให้เจ้าของได้ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมถ้าเฮาบ่นิ่งดูดายนะคะเฮามาอยู่ในต่างแดนอาชีพหยังที่พอทำได้เฮาก็ทำไปก็ทำให้เฮาได้ค่าขนมเชียวนะคะตอนเปียวมาอยู่ใหม่ๆคือกัน เปียวเองเปียวก็เลือกเฮ็ดหลากหลายอาชีพนะคะสุดท้ายเปียวก็มาเฮ็ดอาชีพนวดนะคะเพราะว่าเปียวสามารถแบ่งเวลาได้เองแล้วเปียวก็วางแผนการใช้ชีวิตได้เองนั่นเองนะคะเปียวถึงเลือกที่จะทำอาชีพนี้เปียวขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะอาชีพใดก็ดีหมดค่ะบ่ว่าจะเป็นอาชีพแม่บ้านหรือว่าอยู่บ้านดูแลครอบครัวก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข รับชมคลิปหน้านะคะเด้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม